สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา Solo เจ้ากามกัดกินดูนะครับ อาจจะเป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะลองเล่นคนเดียวดูนะครับตัวละครที่ผมเล่นจะเป็นเจ้าเนตรเหล็กนะครับ เจ้านักธนู เป็นตัวที่เล่นง่ายนะ แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอาตัวเข้าไปเสี่ยงใกล้บอสนะครับ ก็หลอยไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันก็ตายนะครับ คลิปนี้จะไม่ได้มาโชว์เซียนอะไรนะครับ ตอนเล่นก็อาจจะยังมี พลาดตายบ้างนะครับ ผมก็ลองมาหลาย take แล้วแหละ นี่ก็อาจจะเป็นแนวทางนะเผื่อเพื่อนๆที่อยากจะลองดูท่าบอสนะครับ ว่ามันออกท่าอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้คร่าวๆนะครับว่าท่าไหนอาจจะควรหลบหรือว่าท่าไหนที่ต้องหนีทำยังไงบ้างนะครับ มาดูทางฝั่ง relic กันบ้างนะครับ relic ที่ผมจะใช้เนี่ยก็เป็น เพิ่มทักษะ บวก1นะครับ แล้วก็เป็นน้ำแข็งกัด แล้วก็เพิ่มความเสียหายน้ำแข็งนะครับ แล้วก็เล่นไกล ของเจ้าบอสมังกรเนาะมันแพ้พิษใช่ไหมแต่ว่าผมลองเอาพิษไปใช้แล้ว มันไม่ค่อยเห็นผลอะไรขนาดนั้นนะรู้สึกว่าเอาน้ำแข็งไปยิงมันมันโดนน้ำแข็งกัดผมว่ามันแรงกว่านะ หรือว่าใครมีแนวทางการจัดแบบอื่นก็คอมเมนต์มาได้นะครับ แต่ว่าของผมผมหาได้ดีที่สุดก็ตอนนี้ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เข้ามาอยู่ในห้องบอสแล้วนะครับ ก็วิ่งไปเลยนะครับ วิ่งไปเลย เดี๋ยวเขาจะโผล่ขึ้นมาจากดิน ไม่ต้องไปอยู่ใกล้นะครับ อยู่ห่างๆเขาไว้ครับแล้วก็ยิงเขา ถ้าอยู่ใกล้แล้วอาจจะโดนเขางับได้นะครับ อันตรายนะครับ รอดูท่าเขาจะพุ่งมาแล้วก็พุ่งสวนครับ ใช้ skill เราพุ่งไป ม้วนตัวหลบ รอดูท่าครับ สายฟ้านี่กระโดดได้ครับ รอดูท่าดีๆครับพุ่งสวนไปเลย สวย รักษาระยะห่างไว้นะ ยิงไปเรื่อยๆอันนี้หลบไม่พ้นนะโดนไป โดดเร็วไปฮะก็โดนกินยาก่อน มี grab attack มา ท่านี้อันตรายนะครับ ต้องหลบให้พ้นนะครับ สังเกตได้ว่าตรงปากเขาอ่ะมันจะมีเส้นฟ้าๆขึ้นนะครับท่านั้นคือโดนนี่ การันตีตาย 100% นะครับ ถ้าเลือดไม่พอ ยิงไปครับยิงไป อันนี้เขาชาร์จนะครับกำลังจะชาร์จโดม เขาจะพุ่งไปพุ่งมาครับไม่ต้องกลัวนะครับเขาไม่ได้ทำอะไรนะก็แค่เป็นแอนิเมชันพุ่ง เราก็แค่ออกมาจากโดมนะครับ ก็ไม่ต้องไปไกลมากก็อยู่แถวแถวขอบโดมเขาไว้นะ เดี๋ยวมันจะมีเสามาให้เรากระโดด แล้วก็กระโดดเข้าไปเลย ตอนนี้จะเห็นว่าเริ่มมีอะไรม่วงๆไม่รู้นะครับเข้ามาที่ป่าก็คือน่าจะอันตรายฮะ หลบ ทุบพื้นสายฟ้าไม่ทัน กระโดดสวย อันนี้ก็ไม่ทันนะ กินเลือดก่อนนะ เขาพุ่งมาแล้วก็แค่พุ่งสวนนะครับไม่มีอะไรยาก เขาจะงับนะครับพุ่งสวน จะพุ่งมา ถ้าไม่เหลืออะไรก็พยายามกลิ้งหลบครับออกข้างครับ ไปข้างหน้าออกขวาอะไรอย่างเงี้ย งับหลบ ไม่พ้น ทุบตายแน่นอนนะครับช็อตนี้ อันนี้ยังเหลือตายเกิดอีก2รอบนะครับกับเนื้อปูอีก1อันนี้ลุกขึ้นมาครับดูท่าไม่ดีนะก็เลยง้างอันติไปเลย เป็นการ cancel ท่าเขาด้วย ก็เหมือนเดิมครับก็ยิงไป คำราม2ที กินเนื้อปู เดี๋ยวไม่ได้ใช้นะ งับพุ่งสวนนะครับ ยิงไปฮะแกมแอทแทกไม่มีอะไรแล้วกลิ้งหลบ กะจังหวะดีๆครับกลิ้งหลบ ก็ครั้งที่2ถ้าเข้าไปชิดตัวแล้วก็ ลอดใต้ท้องเขาไปเลยครับ พุ่งมาแดดสวน อันนี้เขาจะพุ่งมาแล้วพุ่งอันนี้ไม่ต้องพุ่งไปก็ได้นะเอาจริงๆอ่ะมันไม่ถึงอ่ะเมื่อกี้ระยะเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้แพนิคไปหน่อย งับทีอีกไหม งับก็หลบครับ ล้มแล้ว แทง ยีสัก2ทีก็น่าจะตายแล้วนะ เรียบร้อย ตายแล้ว คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับก็คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปพาผ่านบอสนะครับตั้งแต่ Day 1นะครับยัน Day 8นะครับก็คลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ครับขอบคุณครับ